เขาว่ากันว่าถ้าเราขี่รถด้วยความเร็วประมาณ 450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เราจะสามารถบินได้แบบนี้ทุกคน โอ้ เป็นไง รถพี่เอกบินได้ รถคันนี้พี่เอกไม่ได้ขโมยจากคุณตำรวจนะ แต่พอดีเขาจอดไว้เฉยๆ แล้วไม่มีคนอยู่ พี่เอกขอยืมแล้ว เอาละ วันนี้เราจะเอารถไปบินสำรวจเมืองซากุระกันดีกว่า ว่าแต่ว่า อ๋อ นี่เราอยู่กลางทะเลนะครับ มีประภาคารอยู่ข้างล่าง ดูดิ อันนี้กดกล้องได้ด้วย อ้าว อยู่ไหนแล้วเนี่ย เห็นแต่ล้อ อ๋อ มุมนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย บังคับได้ง่ายเลย แต่เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นอะไร ออกดีกว่า นี่ครับ เราสามารถบินไปทั่วเมืองได้เลยนะ โดยการขึ้นมาขับรถแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าพี่เอกจะบังคับลำบากเหมือนเดิม เดี๋ยว ไปทางไหนต่อดี ทุกคน เดี๋ยวขอไปทางนี้แล้วกันนะ เฮ้ย ทำไมรถเราน้ำมันหมดหรือไง ทำไมมันไม่บินซะแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ไปใหม่ นี่ ขอเอียงหน่อยนะทุกคน อาจจะตาลายหน่อย ขึ้นมาได้แล้วครับ เป็นการ take off ที่ดีมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยว ขอไปบินอยู่ตรงนี้ได้ไหม ขอเข้าไปใต้ อู้ไม่ได้ กดไม่ลงครับทุกคน เฮ้ย โอ้โห เฉียว โอ้ การขึ้นมาบินอยู่ข้างบนนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะทุกคน แถมเราสามารถขับโดยที่แบบไม่ต้องกลัวชนอะไรมากมายเลย เอ้า ลงมาซะแล้ว ตรงนี้ก็น่าเข้า โอ้ย เฮ้ย โอ้ ติดเลยทุกคน โอ้ เดี๋ยวก่อน ขอขึ้นรถใหม่แล้วกันนะ ดีนะอยู่ตรงระเบียงยังไม่ตกลงไป ถอย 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 เอาละ ไปกันดีกว่า ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ โอ้ย ตรงนั้นน่าจะเป็นสนามนะครับ เดี๋ยวพี่เอกว่าจะลงไปที่สนามสักเล็กน้อย ตรงนี้อะไรเนี่ย Hotel เหรอ พี่เอกไม่ได้สำรวจเมืองซากุระแบบรอบคอบและละเอียดเต็มที่นะครับ เพียงแต่ว่าเข้ามาเล่นครั้งสองครั้งเนาะ เนี่ย ตั้งแต่บินได้เนี่ยรู้สึกว่าสำรวจได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เท่อีกต่างหาก ตอนแรกว่าจะเอาขโมยรถจักรยานเด็กน้อย2คนนั้นมา แต่ว่าไม่ค่อยน่าจะดีเท่าไหร่นะ ก็เลยเอารถเครื่องดีกว่า ยังไงซะรถมอเตอร์ไซค์ของคุณตำรวจเนี่ย ก็น่าจะแรงกว่าเยอะๆเลยนะครับ จอดแล้ว ก็สนุกดีนะ เดี๋ยวลองวิ่งจากตรงนี้ขึ้นดูแล้วกันนะ ปื๊ด นี่ บิดหน่อย บิดหน่อย โยกอีกนิดนึง ก็สามารถขึ้นมาได้แล้วนะครับ เป็นการขับรถที่แบบสนุกดีเหมือนกันนะ ฉีกกฎเกณฑ์ฟิสิกส์หลายๆอย่าง โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหมู่บ้านใช่ไหม ข้างล่างก็จะเป็นสะพานลอยนะครับ แล้วก็วนมา hotel อีกแล้ว แสดงว่าหมดแล้วสิในเมือง ไม่น่าจะมีอะไรให้เราดูแล้วนะเนี่ย ไม่รู้ว่าข้างในอ่ะ เราจะสามารถลงไปได้หรือเปล่าแต่รู้สึกว่าพอบิดขึ้นมาแล้วมันลงไม่ค่อยจะได้นะทุกคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต้องตะแคงไปตะแคงมาอย่างนี้เพื่อที่จะทำให้รถเรา landing ลงข้างล่าง แบบนี้นะครับนี่เฮ้ยหลังคา อุ้ยเกือบไป โอเคไปมันทั้งอย่างนี้แหละ เอาละใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เบรกคนละ1ครั้งด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปถ้าคลิปนี้มันสนุกสนานก็อย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่เอกจะขอขับดีๆก่อนเฮ้ย แอะติดเสาบายจ้า